เป็นดินแดนที่สวยที่สุดแห่งท้องทะเลในโลกใบนี้ ทริปดำน้ำนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน
แปด วัน เจ็ด คืนบนเรือ Live Aboard รับรองว่ามันแน่นอน
โอ้โห และนี่คือวิวทุกวันทั้งวันทั้งคืน เยอะที่สุดจริงๆ เกิดมาไม่เคยเห็นสติงเรย์เยอะขนาดนี้เป็นร้อยเป็นพันนะครับ นี่ คน local ที่นี่นะครับ จับมาไข่ดาวผัดกะเพราให้หมดครับผม
ไปกับคุณทีไรเนี่ย พายุต้องเข้าทุกที
เจ้าแห่งคลื่นลมพายุและสายฝนน่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่แดนเนรมิตยามเช้าตรู่นะครับ เวลาตอนนี้เกือบตีห้าเรามาอยู่กันที่สุวรรณภูมิ ตอนนี้คือยังไม่ได้นอนนะครับ วันนี้เราจะเป็นอีกหนึ่งทริปนะครับ ที่เราจะไปเกาะที่ว่ากันว่าเป็นดินแดนที่สวยที่สุดแห่งท้องทะเลในโลกใบนี้ ไปอีกแล้วครับมัลดีฟแต่ทริปนี้นะครับเราจะไปแบบใหม่ เป็นความฝันของผมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะได้ไปดำน้ำแบบ scuba diving ที่มัลดีฟแต่เรื่องของเรื่องนะครับ flight ที่เราบินประจำเนี่ยแน่นอนเราต้องบินกับบางกอกแอร์เวย์สอยู่แล้ว ปกติ flight เขาเลยเนี่ยก็จะเก้าโมงยี่สิบนะครับ เป็นเวลาที่แบบเป๊ะมาก แต่มีเมลแจ้งเตือนมาครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลาการเดินทางจาก เก้าโมงยี่สิบ เป็น เจ็ดโมงห้านาที เอาละครับ ทีนี้แทบจะไม่ได้นอนกันเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะการเดินทางของเรากับบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยสะดวกสบายอยู่แล้ว ต่อให้ flight กี่โมงเนี่ยก็สบายเป็น Business Class นะครับ ข้อดีของ Business Class นะอย่างแรกเลยคือเราได้โหลดกระเป๋ามากกว่าตั๋วปกตินะครับ ก็จะได้คนละ สี่สิบ กิโล ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราไปแบบทริปแบบนี้อุปกรณ์อุปกรณ์ดำน้ำเนี่ยเพียบเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้มาถึงเคาน์เตอร์เช็คอินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อน อ่ะมาถึงนะครับก่อนบินนะครับ ต้องแวะเลาส์ครับบางกอกแอร์เวย์สมีอะไรเด็ดๆนะตอนเช้าเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ ครับผม Business ทางนี้ส่วน Eco ทางนี้แหละครับ พอเข้ามานะฮะอย่างแรกที่ได้เลยคือแบบความเป็นส่วนตัวนะ private สุดๆสำหรับ lounge นี้ เดี๋ยวพามาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างกับเช้านี้ ตอนเช้ากับติ่มซำร้อนๆ และนี่นะครับ signature ของ Bangkok Airways นะครับ ข้าวต้มมัด ส่วนตรงนี้ทีเด็ดเลยครับ อาหารร้อนประจำวันก็จะมีเกี๊ยวกุ้ง มีข้าวต้ม มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ อันนี้เลือกได้เลย รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆ ซึ่งพอผมถามกับเจ้าหน้าที่สายการบินนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ้างนะครับไม่ได้บ่อยก็คือเป็นวันที่น่านน้ำที่เราจะบินผ่านเนี่ยเขาจะมีการซ้อมรบครับเราก็เลยต้องเลื่อนเวลานะครับ นี่นะฮะพอเราลงเครื่องมาถึงนะครับเขาก็จะมีคนมารอรับแบบนี้นะครับดูกันว่าใครอยู่โรงแรมไหนอะไรยังไงบ้าง นี่ อันนี้เป็นเซลล์ขายซิมนะครับสวัสดีครับคุณพลอย
ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากได้แบบไหนคะ เลือกได้เลยค่ะ
อันนี้ขายซิมอยู่ มัลดีฟเลยฮะ
Do you want to buy it?
Buy five get her free
เฮ้ย อันนี้
คนนี้ครับโสดครับสามีไม่อยู่ครับ ไม่มีสามี
เฮ้ย อันนี้
ใครคือสามี
เอ้ยเอาไปกันใหญ่ละทริปดำน้ำนี้นะครับผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน
แปดวันเจ็ดคืนบนเรือ Live Aboard รับรองว่ามันแน่นอน
โอ้โห นี่ฮะขึ้นมาถึงนะครับ Thank you และนี่คือห้องของเรานะครับที่จะอยู่เจ็ดคืนโอ้เจ็ดคืน นี่นี่คือห้องน้ำ วู้ rain shower อันใหญ่ และนี่คือวิวทุกวันทั้งวันทั้งคืนตื่นเช้ามาก็จะเจอวิวนี้อ่าแล้วเรามาบุกห้องคุณเบียร์นะครับมาดูหน่อยนะฮะนี่เฮ้ยโอ้โหห้องนี้หน้าต่างใหญ่ว่ะเออห้องนี้ได้หน้าต่างใหญ่โอ้ วิวสวยมากนี่ฮะทุกๆเช้านะฮะนั่งทำธุระอย่างมีความสุขแน่นอน แถมยังไม่พอนะครับออกมาเขามีระเบียงข้างหลังอีกโอ้โห แล้วก็มีนี่ bean bag แบบนี้ อ่ะแล้วข้างบนขึ้นไปดูยังเอ้ย <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปไหน
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
นี่แล้วเราก็ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดนี่คือชั้นบนสุดนะครับจากุซซี่ ตีห้าสี่สิบห้า dive แรกนะครับ ก็มีเสียงปลุกละ มีเวลาตอนนี้ประมาณสักยี่สิบนาที เดี๋ยวต้องไปรวมตัวกันเพื่อที่จะนัด brief กับ dive แรกนะครับ dive แรกเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเช็ค dive เช็คอุปกรณ์ เช็คความพร้อมอะไรต่างๆนะ แต่เขาบอกว่าดีไม่ดี dive แรกเนี่ย อาจจะเจอตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปฟัง brief กัน ส่วนตอนนี้ก็เนี่ยฮะนั่งเซตอุปกรณ์ ไม่ได้นอนเลยครับจ่า <laughs> เออนี่แหละฮะ ชีวิตนักดำน้ำนะครับ
More stable, it becomes a little bit more safe. But for now, be careful. Uh, or you have other issues,
โอ้สภาพแต่ละคนพร้อมมากครับ
let us know.
สำหรับ dive หนึ่ง
Yeah? Do not wait the whole week.
และเราก็มาถึง dive ที่หนึ่งครับ มาลุ้นกันว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้าง แล้วเราขึ้นมานะครับ ตอนเช้ามื้อแรกก็จะมีอาหารเช้าเตรียมรออยู่ครับ อันนี้เป็นอาหารท้องถิ่นนะครับ เป็นทูน่าบดกับมะพร้าว เฮ้ยดูดีอ่ะ หอมเลยอ่ะ ทูน่าบดมะพร้าว นี่ครับ และแล้วนะครับ เราก็มีสวรรค์นะครับ มาในวันที่สองครับกะเพราไก่แล้วก็กะเพราเนื้อพริกแห้ง โอ้พริกน้ำปลาครับผมมาแล้ว โอ้โห สุดยอด
ไปทำรีวิวให้พี่นาไหม
เอาแน่นอนครับนี่ฮะ โอ้โห ขึ้นมาจากน้ำเจอกะเพราเผ็ดๆนะ
เอาใบกะเพรามาหลายกิโลครับ พอเหมือนคนแบบย้ายบ้านอ่ะ
<laughs> เนี่ย ขอบุกครัวหน่อยฮะ นี่ คน local ที่นี่นะครับ จับมาไข่ดาวผัดกะเพราให้หมดครับผม เพราะว่าเรามีนี่ครับ พี่พรนะครับผมเชฟจากเมืองไทย บินมาเอง
มาจากภูเก็ต
มาจากไหนครับ
ภูเก็ตภูเก็ต
โอ้โหอาหารใต้มีอาหารใต้ไหม
มีมีครับบางวันมีอาหารใต้ด้วยครับ
โอ้โห ของแท้ และในที่สุดครับ นอกจากเขาขนกะเพรามาแล้วนะฮะ <laughs>
เดี๋ยวจะพริกแห้งพริกสดผสมกันเลยครับ
คุณสตาร์แห่งเลิฟอันดามันครับวันนี้
มัน มันจะได้หอมๆครับ
ลงครัวเอง ผมรอจานให้คุณกินเลยแล้วกัน โอ้โห
เดี๋ยวรับรองครับ เอาสดผสมกับพริกขั่วนี่รับรองหอมทั้งลำ
หอมทั้งลำอ่า
เอ่อทั้งลำ
ให้มีอโรมาออกมานะฮะ ลงมือเอง ลงมือเอง โอ้โห พริกคั่วครับเฮ้ยเชิญไป
นี่ กินให้อืม วางไว้
เออ ไปแล้วฮะหัวหน้าเชฟคนที่นี่ตอนนี้หัวหน้าเชฟคนที่นี่นะฮะไปแล้วครับ อ่า กะเพราสารพัดพิษ กะเพรานรก โอ้ ที่สุดได้แรกผ่านไป เดี๋ยวลุยกันต่อ เราตื่นมากับเช้าอีกวันหนึ่งเวลาเดิมครับ ไปวันนี้เขาบอกว่าไดฟ์แรกเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นเจอฝูงฉลามลุยสิครับ ตายังไม่ตื่นเลย โอ้โหและนี่แค่วันที่สองนะครับของการดำน้ำดูดีๆนะครับระหว่างที่เราเดินเรืออยู่นะครับโอ้โหคลื่นลมนี่คือแบบแรงที่สุดแล้วอะตอนนี้เรือเราเป็นเหมือนเรือไวกิ้งในสวนสนุกเลยนะ
ไปกับคุณทีไรเนี่ย พายุต้องเข้าทุกที
นี่เราอยู่พายุตั้งแต่ลูกแรกเลยนะ
เจ้าแห่งคลื่นลมพายุและสายฝนน่ะ แรงมากนี่เมาเรือ
มาเดี๋ยวไปดูกันนะวันนี้ลุ้นตัวใหญ่นะครับลุ้นตัวใหญ่
Time. Since you went away, it came to a halt. Silence is everywhere, and you're not. And now I'm running like there's no tomorrow. My life was on a one-way track. This ain't a story about happy ending.
นี่ครับและขึ้นมาจากน้ำมื้อแรกของวันนะฮะ ร้านข้าวต้มเปิดแล้วครับยำเกี๊ยมชัยไข่เค็ม กุนเชียงข้าวต้ม ถึงเวลาเลยบ้านจ้า Picture first นะฮะเนี่ยฮะทูน่านะครับ ไข่ชะอมครับผม import จากเมืองไทย ซาชิมินะครับอืมพริกกะปิ นี่นะครับและวันนี้ครับอาหารก็จะท้องถิ่นหน่อยๆนะครับนี่เขาเรียกว่าบริยานี่เอาจริงๆผมนี่ชอบเลยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหลากหลายนะครับของอาหารบนเรือลำนี้นี่และทุกวันนะครับเราก็มี dive site นะครับพร้อมกับเวลาต่างๆเอ้ แล้วก็กระดิ่งนะฮะเรียกกินข้าว เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศหลังคาเรือนะครับนี่คือช่วง sunset ซึ่งบอกเลยว่าแบบอากาศมันสวยมากสวยมากไม่พอ วันนี้เรามีนัดกับฝูงแมนต้านะครับแมนต้าก็คือกระเบนราหูเนี่ยซึ่งตรงแถวนี้นะครับเขาเรียกว่ารุสดูก็จะเป็นแหล่งที่มันต้าเยอะที่สุดที่หนึ่ง และมันจะมาเล่นกับแสงไฟยามค่ำคืนเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็น dive ที่เราจะลงดำแบบกลางคืน night dive พร้อมกับแสงสว่างแล้วก็เล่นกับกระเบนราหูนะครับหรือว่า manta ray รวมถึงน่าจะมีฉลามหลายพันด้วยอ่ะ มาเล่นแสงไฟกับเรา ดูดิ บรรยากาศโอ้โห โอ้ Good morning สวัสดีครับ อือหือห้องอย่างรก <laughs> อยากให้ดูเรือตัวนี้คือแบบเอียงมากนะครับ วันนี้วันที่ห้าแล้วนะครับ เรามาถึงครึ่งทางละสามวันแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าอากาศไม่ได้แบบเป็นใจมากนะ แต่เมื่อวานก็คือโหดีมากเลยที่แบบมีแบบมีมานต้า แล้วก็ได้กระโดดจากหลังเรือนะ ไปแบบ snorkeling เลย แล้วก็เจอแบบมันต้าตัวเบ้อเร่อเลย แต่วันเนี้ยเนี่ยดูคลื่นลมแรงนะครับ มาอีกแล้ว แล้วก็เรือก็จะโยกอย่างนี้ตลอดทั้งทางเลยนะ ก็บอกเพื่อนๆแล้วกันนะสำหรับใครที่แบบสนใจนะครับ ที่จะมามัลดีฟเนี่ย เอาจริงๆมันมีสอง choice ด้วยกัน choice หนึ่งก็คือมาแบบหน้า high season เลยหน้า high season ก็คืออ่า let's say ว่าช่วงธันวามกรากุมภานะครับ โอ้โห ตอนนี้ของตกเต็มไปหมด อ่ะ ก็จะเป็นช่วงที่อากาศสบายๆนะครับ แล้วก็คลื่นลมไม่ค่อยแรง พายุไม่ได้มีอะไรมาก น้ำจะใสกว่านี้ แต่ถ้าใครที่มาในช่วงเนี้ยก็คือปลายสิงหาเข้ากันยาและช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้ามรสุมนี่แหละ จริงๆถามว่ามาได้ไหมมาได้นะครับเนี่ย แล้วก็มีทริปออกตลอด แต่มันก็จะมีความเสี่ยงหน่อยว่าแบบโอเค น้ำขุ่น เจอทะเลที่มันโยกไปโยกมาแบบนี้ <laughs> คลื่นลมจะแรงนะครับ เจอฝนเจออะไรบ้างนะครับ แต่ข้อดีก็คืออ่ะคนไม่เยอะราคาไม่แพงนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน แต่วันเนี้ยเอาอีกแล้วให้ความหวังอีกแล้ว เขาบอกว่าวันนี้จะเจอตัวใหญ่ ๆ แน่นอน เพราะว่านี่เราออกเรือกันมานี่คือแบบยิงยาวกันมานะหลายชั่วโมงมากนะครับ ระหว่างตลอดคืนจนตอนนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วเนี่ย ก็ยังแล่นเรืออยู่นะไปเดี๋ยวเราไปฟัง brief เช้านี้ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าเจออะไรบ้าง Hi morning ตื่นมาก็จะมีอาหารเช้าแบบนี้นะครับ กับวิวสวยๆแบบนี้ทุกวัน
They don't really wanna know, so we throw away our phones, go Bonnie and Clyde. We could go to California or anywhere you wanna, as long as I'm with you, I'm alright. Anywhere you want. And we don't need the drama, we found our own nirvana, so run away with me tonight. 'Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And my wild heart is beating.
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตาบวมอีกแล้วนะฮะ วันนี้เป็นการดำน้ำติดต่อกันนะครับ เป็นวันที่ห้านะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่า ข้างนอกบรรยากาศเป็นไง สวยมาก นี่นะครับ เราก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ มาเคาะห้องเหมือนกันว่าทำไมยังไม่ตื่นนะฮะ อันนี้คือชีวิตประจำวันของเรานะครับ เดินมาถึงเราก็จะเจอทุกคนที่อยู่พร้อมนะครับ ในการ brief เช้านี้ เช้านี้อากาศแบบนี้ตื่นมาเจอบรรยากาศแบบนี้ทุกเช้านะครับ พร้อมแล้วครับสำหรับ dive ไปดูกัน และมื้อเย็นวันนี้ครับ โอ้โหนี่วันนี้อาหารคือแบบสุดๆนะครับรวมถึงแกงเขียวหวานปลาสลิดทอด นี่นะครับแล้วตกเย็นวันนี้นะครับนี่ครับพี่เหลิมของเรานะครับภาพสวยๆก็มาจากเขาเนี่ยแหละครับโอ้โหดาดฟ้าเรือครับนี่ เราจะนั่งเรือต่อไปนะครับไปที่มาเลเมืองหลวงที่เล็กที่สุดในโลกครับโดยค่าตั๋วโดยสารเนี่ยนะครับเป็นเรือเฟอร์รี่เนี่ยก็อยู่ประมาณสิบมัลดีฟรูปีนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสักยี่สิบนิดๆ หลังจากที่เราอยู่เรือกันมานะครับเจ็ดวันเต็มๆเนี่ยหลังจากได้สุดท้ายนะครับเราก็มีเวลาเหลือก่อนที่เราจะกลับขึ้นไปนอนบนเรืออีกครั้งนึงนะครับตอนนี้เราก็เลยขึ้นมาจะเรียกว่าบนฝั่งก็ได้นะเพราะนี่คือฮูลูมาเล่นะครับก็จะเป็นเมืองท่านะครับก็จะมีเรือเนี่ยมาจอดท่าตรงนี้มีร้านอาหารมีคาเฟ่รวมถึงเครื่องบงเครื่องบินเนี่ยก็จะต้องมาขึ้นกันที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าฮูลูมาเล่พร้อมกับมาเล่นะครับซึ่งว่ากันว่าเป็นเมืองหลวงที่เล็กที่สุดในโลกจะมีอะไรรออยู่ซึ่งเมืองนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเมืองที่แบบเคร่งครัดมากโดยเฉพาะเป็นศาสนาอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกฎข้อบังคับอะไรต่างๆนะครับตามหลักของศาสนาอิสลามโดยเฉพาะนะครับแอลกอฮอล์นี่คือไม่มีเลยทั้งเกาะนะครับแม้แต่สนามบินเองก็ไม่ขายนะฮะใครที่มามัลดีฟนะครับแล้วก็รู้ตัวนะว่าขาดไม่ได้นะครับก็เอาจริงบอกเลยว่าแถวนี้เนี่ยก็คือฮูลูมาเล่รวมถึงมาเล่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะเท่าที่ผมรู้คือมีอยู่ที่เดียวร้านเดียวบาร์เดียวซึ่งอยู่ในโรงแรมเดียวข้างๆกับสนามบินที่มีขายแอลกอฮอล์นอกนั้นเนี่ยไม่มีเลยก็จะต้องไปเกาะที่ถูกสัมปทานโดยโรงแรมนะครับอันนั้นก็จะมีขายของใครของมันแต่ในพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าพื้นที่ในส่วนของเมืองหลวงทั่วไปเนี่ยไม่มีเด็ดขาดนะฮะ ครับและฝั่งนี้นะฮะก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่รวมถึงตึกสำนักงานต่างๆนะครับจะอยู่ฝั่งนี้กัน โอ้ และนี่ครับตลาดปลา Fish Market สดสดใครที่มามัลดีฟนะครับ แล้วก็มาที่เมืองหลวงก็คือเมืองเล็กๆเนี่ยที่ชื่อว่ามาเล่นะมันเป็นจุดที่ว้าวมาก ก็คือเราเดินจากตลาดปลานะครับ เดินมาจนสุดเนี่ย ตรงนี้จะเป็นปลากระเบนที่เขาเรียกว่าสติงเรย์เยอะที่สุดจริงๆ เกิดมาไม่เคยเห็นสติงเรย์เยอะขนาดนี้เป็นร้อยเป็นพันนะครับ และแล้วนะครับก็มาถึงเวลาที่เราจะกลับไทยกันแล้ว เราก็บินกลับด้วยสายการบินเดิมนะครับบางกอกแอร์เวย์สซึ่งก่อนที่เราจะถึง gate เนี่ยก็จะมีเลาส์นะครับมัลดีฟเนี่ยเป็นสนามบินเล็ก ๆ อยู่แล้วนะครับ เอาง่ายๆว่าเล็กกว่าสนามบินภูเก็ตบ้านเราเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูแล้วกันนะครับว่าเลาส์ที่สนามบินมัลดีฟเนี่ยเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องกลับกับบางกอกแอร์เวย์ส จะมีน้ำผลไม้นะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ชากาแฟ ยกเว้นแอลกอฮอล์ครับ ที่นี่ไม่มีนะฮะเราที่นี่ไม่มีไม่ต้องลุ้นครับ
I was on a plane to California. I had all the time I'd ever need. Did you even know I was looking for you? I think that I was hiding in between. How long, how long, how long did you wait for me?
นี่ฮะ แล้วเราก็เจอเพื่อนๆเรานะครับ ไปอยู่ข้างบนครับ